ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้นะครับที่เวทีนะครับจังหวัดมหาสารคามศึกมวยมันสนั่นเมืองบกเพชรยินดีทั้ง 9 คู่คัดให้เน้นๆแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่2นะครับซึ่งผมเมธาจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ฟุตบอลนะครับต่างประเทศนะครับประจำวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งในด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้มีหลายรายการด้วยกันนะครับซึ่งไฮไลท์จะเป็นด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างทางกระทิงแดงแรงลิสอาเบไลซิกจะเปิดสนามเรดบูลอารีนารับมือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับและอีกหลายๆคู่นะครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์วิจารณ์ค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ 7 คู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธานั้นสามารถติดตามได้4ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่1ช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่2ช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่3ช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่4เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีนะครับอ่ะเรามาเข้าสู่ในด้านของข้อมูลฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนนี้ทั้ง 7 คู่กันเลยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ข้อมูลนะครับฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองผมเมธาขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่การสนับสนุนผมเมธาด้วยดีตลอดมานั่นก็คือกลุ่มมวยพักยก168นะครับสนอกสนใจนะครับมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มมวยพักยก168นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วได้เข้ากลุ่มไลน์เสียงมวยได้เข้ากลุ่มไลน์ราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างนะครับหรือทักแชทมาหาผมเมธาได้นะครับอ่ะเรามาลุยด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้กันเลยนะครับกับคู่บิ๊กแมตช์นะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางกระทิงแดงแรงลิสอาเบไลซิกนะครับยอดทีมแกร่งจากประเทศเยอรมันจะเปิดสนามเรดบูลอารีนารับมือกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับยอดทีมแกร่งจากประเทศสเปนนะครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลาตี 3ของบ้านเรานะครับทางอาเบไลซิกนะครับก็มีทางมาโกโรเช่นะครับคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางครับผู้มาเยือนทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นครับก็มีทางคาร์โลอันเชลอตตินะครับคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางเจ้าบ้านครับทางอาเบไลซิกนี่ชนะ1แพ้ไป3นะครับแล้วก็เสมอไป1นะครับล่าสุดเสมอทางเอาบวกในฟุตบอลบุนเดสลีกามา2-2นะครับส่วนทางเรอัลมาดริด5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับมีชนะ4เสมอไป1ล่าสุดก็ชนะทางรองจ่าฝูงจีโรนามา 4-0 นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับระหว่างทางอาเบไลซิกเจ้าบ้านเจอกับทางเรอัลมาดริดนั้นราคาเรทเปิดทางครับผู้มาเยือนก็คือทางเรอัลมาดริดนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะในด้านของรายชื่อนะครับนักเตะทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้ line up นักเตะครับ การวางหมากการใช้แผนอย่างไร ถ้าพร้อมและตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางครับเจ้าบ้านครับเป็นของวันนี้ครับทางมาโกโรเช่นะครับเฮดโค้ชของทางเจ้าบ้านวันนี้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ครับ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตูครับจะวางทางเจ้ายานิกนะครับบลักวิกยืนเฝ้าเสาครับให้ทางอาเบไลซิกนะครับ4ประการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าเบนจามินเฮนริกนะครับกับทางเจ้ารูคัสกับเพลสเตลมันนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าวิลลี่ออบานะครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้าดาวิดรอมนะครับก็เป็นสีแดงหลังแผง back four ครับของทางเจ้าบ้านทางอาเบไลซิกนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้ครับจะวางทางเจ้าครับดานี่ครับโอโมครับกับทางเจ้าชาเว่ครับชาราเกอร์ครับและทางเจ้าเควินครับคัมเพอร์นะครับก็เป็น3นะครับแดนกลางครับของทางนะครับเจ้าบ้านครับก็คือทางอาเบไลซิกนะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าซาบี้ซีมงตัวที่1นะครับตัวที่2เบนจามินเชสโก้ครับวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้ารูอิตนะครับโอเบนด้านะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางครับเจ้าบ้านครับก็คือทางอาเบไลซิกนะครับทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะต่อไปครับเราข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างครับก็คือทางกระทิงแดงในด้านของทางครับราชันชุดขาวครับเรอัลมาดริดยอดทีมแกร่งนะครับแดนกระทิงดุสเปนนะครับสำหรับการจัดทัพของทางคาร์โล อันเชลอตติครับในด้านของวันนี้นะครับวันนี้จะใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ครับ 4-3-2-1 เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้าอังเดรูนินครับยืนเฝ้าเสาครับให้ทางครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดผู้มาเยือนนะครับ4ปราการหลังแผง back four ครับวันนี้จะวางทางเจ้านะครับนาโชครับเฟรในด้านของวันนี้ผนึกกำลังทางเจ้าครับอาราเลียนครับตูอาไมนี่ครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าดานี่คาบาฮานนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเฟรองมองดี้นะครับก็เป็นสีแดงหลังแผง back four ของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้มีปัญหานะครับเนื่องจากครับกองกลางตัวเก่งครับก็คือทางจูดเบลลิงแฮมนะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญแดนกลางมีปัญหาการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกนะครับวันนี้จะไม่สามารถลงสนามได้ครับวันนี้จะส่งทางเฟเดริโกบันเบเด้ครับรับหน้าที่แทนครับคู่กับทางเจ้าเอดูอาครับคาโตรี่ครับคามัสแล้วก็ในด้านของทางเจ้าโทนี่โค้ดนะครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางครับเรอัลมาดริดวันนี้นะครับในด้านของทางกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าบรามิสดีอาร์ตครับตัวที่1ตัวที่2ครับโรดิงโก้นะครับและตัวที่3ครับเวนิอุสจูเนียร์นะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับก็ต้องยอมรับว่าราชันชุดขาวรีมาดริดกับผลงานระยะหลังถือว่าดีมากตอนนี้ขึ้นเป็นรองขึ้นเป็นจ่าฝูงในด้านของฟุตบอลนะครับลาลิก้าของประเทศสเปนด้วยครับฟุตบอลคู่นี้นะครับผมดูว่าในบ้านของทางอาเบไลซิกวันนี้ไม่มีนักเตะทั้งเจ็บทั้งแบนก็จริงแต่ว่าในด้านของจังหวะการเข้าทำต่างๆนั้นดูยังเป็นรองถึงวันนี้ครับทางครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นจะขาดกองกลางหัวใจสำคัญก็คือทางจูดเบลวิงแฮมนะครับที่เป็นปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าขุมกำลังอื่นๆนะครับยังอยู่กันครบนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับผมดูว่านะครับราคาเปิดมาแบบนี้ปอปอแบบนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงครับที่ทางนะครับผู้มาเยือนก็คือทางเรอัลมาดริดนะครับจะบุกมานะครับแบ่งแต้มเอาได้ฟุตบอลคู่นี้ครับผมดูว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงครับที่ได้จบลงที่ผลเสมอนะครับเพราะว่าทางครับ เรอัลมาดริดนี่ขาดจูดเบลลิงแฮมเหมือนขาดใจครับชั่วโมงนี้ครับฟุตบอลคู่นี้เนี่ยผมดูว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงครับที่จะจบลงที่ผลเสมอนะครับพอเสมอปั๊บเนี่ยพอกลับไปแข่งในบ้านของทางเรอัลมาดริดเรอัลมาดริดเขาจะตบเอาเหมือนในด้านของการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในหลายนัดที่ผ่านมาเรอัลมาดริดจะเป็นแบบนี้ครับออกมานอกบ้านนะครับจะไม่ค่อยชนะนะครับจะมีเสมอนะครับกับแพ้นะครับแต่ว่าพอกลับไปบ้านนี่ตบพัวตบพัวตบพัวชนะตลอดนะครับวันนี้ผมดูว่าขุมกำลังของทางอาร์เบไลป์ซิกนะครับวันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับส่วนทาง ผู้มาเยือนก็คือทางเรอัลมาดริดวันนี้ขาดหัวใจสำคัญแดนกลางก็คือทางจูดเบลลิงแฮมวันนี้ผมดูว่าวันนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะจบลงที่ผลเสมอมากที่สุดนะครับฟุตบอลคู่นี้ผมเมธาให้อยู่ทางสายรองประคองเกมครับก็คือทางอาร์เบไลป์ซิกนะครับวันนี้นะครับมีสิทธิ์เสมอสูงครับฟุตบอลคู่นี้นะครับอ่ะต่อไปครับจะเป็นในเรื่องของฟุตบอลคู่ที่2ครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางโคเปนเฮเกนนะครับยอดทีมแกร่งจากประเทศเดนมาร์กครับวันนี้ก็จะเปิดบ้านนะครับรับมือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นอีกหนึ่งคู่นั้นของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฟุตบอลคู่นี้ในโคเปนเฮเกนนะครับ เป็นรองครับอยู่ที่ราคานะครับลูกครึ่งควบ2นะวันนี้ผมดูว่าแพงเกินไปโคเปนเฮเกนนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับในด้านของทีมนี้นะครับเป็นฟุตบอลวิ่งสู้ฟัดนะครับฟุตบอลคู่นี้ให้ลองครับที่ทางโคเปนเฮเกนนะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพค่ำคืนนี้นะครับระหว่างทางครับเลสเตอร์นะครับวันนี้เจอกับทางเชฟฟิลด์เวนเดย์ฟุตบอลคู่นี้นี่ผมชอบทางนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับลองที่ทางเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับและคู่ต่อมาครับสวอนซีครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางลีดนะครับฟุตบอลคู่นี้ลีดมาเยือนก็จริงนะครับสวอนซีก็ถือว่าไม่ธรรมดาลุ้นหนีตายผมไม่ลองสวอนซีครับและคู่ต่อมาครับลอตเทอร์แฮมบวยเจอกับทางครับเฮาซิตี้ฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางนะครับเฮาซิตี้นะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้นอริชซิตี้วันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางวัตฟอร์ดวันนี้ลองที่ทางวัตฟอร์ดนะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้นะครับเบอร์มิงแฮมเจ้าลูกโลกวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางแบล็กเบิร์นฟุตบอลคู่นี้ครับลองที่ทางแบล็กเบิร์นนะครับและคู่ต่อมาบริสตอลซิตี้ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันนี้นี่ผมชอบทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่สุดท้ายท้ายสุดเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางคาร์ดิฟนะครับผมชอบทางคาร์ดิฟนะครับอ่ะแต่เรื่องของวันนี้ขอจบการไลฟ์สดฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้าลองแต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ